โจทย์ให้เขียนรูปตามข้อกำหนด จุด L เป็นจุดตัดของส่วนของเส้นตรง BC และรังสี GT เราจะทำการเขียนส่วนของเส้นตรง BC ก่อนค่ะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นดังภาพนี้นะคะ เราจะเอียงแบบไหนก็ได้ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างให้ดูนะคะ หลังจากที่เราลากเส้นเสร็จแล้ว ก็ให้ใส่ชื่อตามที่โจทย์กำหนดก็คือ B C เราได้ส่วนของเส้นตรง BC แล้วนะคะ ต่อไปตัดกับรังสี GT ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอ ลากเส้นดังภาพค่ะ รังสี GT มีหัวลูกศรหนึ่งข้างใช่ไหมคะ เขียนหัวลูกศรหนึ่งข้างค่ะ ทางด้านที่มีหัวลูกศรจากในโจทย์ก็คืออยู่ทางตัว T เพราะฉะนั้น ทางที่มีหัวลูกศรก็คือตัว T อีกด้านที่เหลือ ก็คือตัว G และจุดตัดก็คือ จุดที่เจอกันระหว่างส่วนของเส้นตรง BC กับรังสี GT ก็คือจุด L เราก็จะวาดได้ดังภาพนี้ค่ะ